โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมได้พัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่เพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับผู้ปกครองและนักเรียนกลับมาสู่บ้านแห่งที่สองด้วยความอบอุ่นและประทับใจ ปรับปรุงหน้าศูนย์ ดี แอล ซี ตึกไมเคิลให้มีความสวยงามด้วยสีสันที่สดใสสะอาดตา ปรับปรุงสนามเด็กเล่นตึกเซนต์หลุยเน้นความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยสร้างความรู้สึกสนุกสนานด้วยสีสันสะดุดตา ปรับปรุงระบบความปลอดภัยโรงอาหารชั้นหกเน้นความปลอดภัยของวัสดุอุปกรณ์ ปรับปรุงสระว่ายน้ำระบบน้ำอุ่นให้มีการทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพและซ่อมบำรุงอุปกรณ์ต่างๆให้ปลอดภัยพร้อมใช้งาน ปรับปรุงมุมอ่านหนังสือ และมุมพักผ่อนในห้องสมุด ให้เป็นสถานที่ที่พร้อมให้นักเรียนเข้ามาค้นคว้าหาความรู้ ปรับปรุงห้องเรียนภายในและภายนอก เพื่อสร้างบรรยากาศให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงด้านหลังตึกไมเคิลโดยการสร้างหลังคาตลอดแนวตึกเพื่อบังแดดบังฝนเป็นสถานที่จัดกิจกรรมในร่มที่เล่นเวลาพักและอำนวยความสะดวกให้นักเรียนที่ใช้บริการรถรับส่งนักเรียน ปรับปรุงทาสีรั้วข้างสนาม เอ ซี ซี เพื่อสอดรับกับหลังคาใหม่หลังตึกไมเคิล ปรับปรุงสวนหย่อมและป้อมยามบริเวณประตูสองเป็นจุดต้อนรับที่ประทับใจผู้มาเยือนด้วยสวนไม้ดอกไม้ใบธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกสดชื่นประทับใจ ปรับปรุงทาสีสนามกีฬาบาสเกตบอลฟุตซอล เพื่อเพิ่มความน่าเล่นน่ามองกับความใหม่ของพื้นสนาม ปรับปรุงทาสีห้อง จัดทำโต๊ะเก้าอี้ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ห้องศิลปะ ห้องการงานพื้นฐานอาชีพ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในห้องเรียน ปรับปรุงซ่อมพื้นและทาสีบริเวณหน้าห้องน้ำตึกเซนต์หลุยด้วยสีน้ำตาลสร้างความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติ ปรับปรุงรื้อฟื้นทางเข้าโรงเรียนประตูสี่เพื่อแก้ปัญหาระดับพื้นไม่ได้มาตรฐาน โดยเน้นความปลอดภัยและความสวยงาม ปรับปรุงโซฟาที่นั่งบริเวณสวนหย่อมข้างตึกไมเคิลเพื่อเป็นที่พักผ่อนนั่งเล่นสำหรับครูและนักเรียน ซ่อมแซมปรับปรุงทาสีโต๊ะเก้าอี้เน้นความแข็งแรงปลอดภัยและสวยงามโดยการขัดปรับผิวลงแชลกใหม่เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ของที่สวยงาม ปรับปรุงทาสีทางเชื่อมตึกเซนต์หลุยกับตึกอัสสัมชัญ สองพัน ให้สวยงามและสะอาดตากับผู้พบเห็น ทำความสะอาดเช็ดถูปัดฝุ่นฆ่าเชื้อในห้องเรียนห้องปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมไว้ต้อนรับนักเรียนในเทอมสอง ทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นไว้นั่งพักคอยบริเวณรอบๆโรงเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนทุกคน ล้างทำความสะอาดฟิลเตอร์แอร์โดยน้ำยาฆ่าเชื้อรวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยด้วยการติดตั้งแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ล้างคอยร้อนคอยเย็นซ่อมบำรุงสิ่งของในอาคารนอกอาคารที่ชำรุดเสียหายให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติรองรับการเปิดเทอม จัดเตรียมแอลกอฮอล์เจลอย่างดีเพียงพอติดตั้งไปทั่วตามจุดต่างๆในห้องเรียนทุกห้องให้นักเรียนครูได้ใช้ปลอดภัยไร้โควิด ติดป้ายประชาสัมพันธ์รอบบริเวณโรงเรียนเพื่อให้ความรู้เตือนความทรงจำนักเรียนต้องใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่าประมาท พ่นฆ่าเชื้อโควิดในห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆด้วยเครื่องพ่นไอหมอกสัปดาห์ละสองครั้งสำหรับป้องกันและควบคุมให้เชื้อไวรัสโควิดไม่แพร่กระจาย ครูพนักงานผู้ประกอบการรถรับส่งร้านค้าร้านอาหารภายในบริเวณโรงเรียนได้รับวัคซีนครบสองเข็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามเข็ม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากการปรับภูมิทัศน์และจัดเตรียมสภาพแวดล้อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนและผู้ปกครองแล้ว โรงเรียนยังมีมาตรการที่รัดกุมในการป้องกันเฝ้าระวังเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกครอบครัวอัสสัมชัญในการกลับมาจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนอีกครั้ง